สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจาวลีขวัญแก้ว วันนี้จะมาพูดถึงเทคนิคการให้คำปรึกษาและการประสานงานกับผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้อง คำกล่าวที่ว่าลูกของคุณเป็นเด็กพิเศษ คงเป็นคำกล่าวที่พ่อแม่ไม่อยากได้ยิน หรือเมื่อได้ฟังแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก สับสนและไม่อยากที่จะยอมรับ พร้อมทั้งในบางกรณีจะปฏิเสธในทันที ถ้าบุคคลที่กล่าวมีความน่าเชื่อถือไม่เพียงพอ ดังนั้นในการให้คำปรึกษาผู้ปกครองนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ครูต้องเข้าใจก่อนว่าครูไม่ใช่แพทย์ บทบาทในการคัดกรองเพียงเพื่อรวบรวมข้อมูล สังเกตพฤติกรรม และให้รู้ถึงความสามารถในการเรียนของนักเรียน เพื่อจัดการเรียนการสอนที่เอื้อต่อความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่วนหน้าที่ในการวินิจฉัยหรือระบุความพิการเป็นบทบาทหน้าที่ของแพทย์ ครูควรตระหนักอยู่เสมอว่าการจะบอกกับผู้ปกครองถึงความเสี่ยงต่อความเป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษของนักเรียนในชั้นเรียนนั้น เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนและอ่อนไหวต่อผู้ปกครองมาก และครูต้องยอมรับว่าผู้ปกครองเป็นบุคคลสำคัญที่สุดในการเลี้ยงดูและพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ เนื่องจากในหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เด็กอยู่กับครูเพียง แปด ชั่วโมง หรืออาจจะไม่ถึงนั้น และในหนึ่งสัปดาห์มี เจ็ด วัน เด็กอยู่กับครูเพียง ห้า วัน หรืออาจจะไม่ถึงนั้น ดังนั้นผู้ปกครองจึงเป็นบุคคลสำคัญที่สุดในการพัฒนาเด็กเหล่านี้ นอกจากนั้นแล้ว ในทางกฎหมายยังกำหนดบทบาทของผู้ปกครองอย่างชัดเจน ในการกระทำใดๆที่เกี่ยวกับเด็กพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการมีอำนาจในการยินยอมให้ดำเนินการคัดกรอง ยินดีให้จัดการศึกษา รวมถึงลงชื่อท้ายแผน ไอ อี พี เพื่อจัดโปรแกรมการศึกษาเฉพาะบุคคลให้กับเด็กพิเศษนั่นเอง ยังรวมไปถึงการเข้ารับการวินิจฉัยทางการแพทย์ ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองเท่านั้น เรามาดูความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เมื่อผู้ปกครองรับรู้ว่าลูกมีความเสี่ยงที่จะเป็นเด็กพิเศษ ผู้ปกครองส่วนมากจะรู้สึกตกใจ และตามมาด้วยการปฏิเสธ ไม่ยอมรับ ปฏิเสธทุกอย่าง เพราะผู้ปกครองส่วนใหญ่จะมองเห็นว่าลูกของตนเองมีพัฒนาการที่ดีที่ปกติ จะมองข้ามความไม่ดีด้วยความรักและความเอาใจใส่ดูแลของตนเองนั่นเอง จากนั้นก็จะโกรธ ทุกอย่าง ทุกท่านจะเคยได้พบมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นโทษเวร โทษกรรม โทษหมอ โทษครู โทษตัวเอง พออารมณ์โกรธผ่านไป ก็จะรู้สึกเศร้า เสียใจ และพยายามคิดหาวิธีที่จะแก้ไข บางคนก็จะขอเวลาอยู่นิ่งๆสักพักเพื่อทำใจ ในอารมณ์ขั้นนี้ของผู้ปกครอง เราจะมีกระบวนการการให้คำปรึกษา และประสานงานกับผู้ปกครอง ซึ่งครูควรมีกระบวนการหรือข้อมูลเพื่อให้ผู้ปกครองได้เรียบเรียงความคิด เพื่อที่จะเกิดการยอมรับว่าลูกตนเองเป็นเด็กพิเศษที่ควรได้รับการช่วยเหลือ ในการจะไปถึงขั้นการยอมรับว่าลูกของตนเองเป็นเด็กพิเศษนั้น ผู้ปกครองต้องมีทักษะสามทักษะได้แก่ หนึ่ง ความเข้าใจเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็ก สอง เชื่อว่าเด็กจะดีขึ้นถ้าได้รับการช่วยเหลือและพัฒนาศักยภาพ สาม เด็กต้องได้รับโอกาสในการพัฒนาศักยภาพ ผู้ปกครองต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมหรือบริบทและการช่วยเหลือจะช่วยให้เด็กเรียนรู้ได้มากขึ้น การให้คำปรึกษา หมายถึง กระบวนการมีส่วนร่วมในการรับรู้ปัญหาการให้การสนับสนุนด้านจิตใจแก่ผู้ที่มีปัญหาให้สามารถเผชิญปัญหาหรือตัดสินใจได้ด้วยตนเองอย่างถูกต้อง บทบาทหน้าที่ของผู้ให้คำปรึกษา ผู้ให้คำปรึกษาจะต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ให้ความรู้ ให้คำปรึกษา สนับสนุนเกี่ยวกับการเลี้ยงดูเด็กพิการ รวมถึงช่วยเหลือผู้ปกครองตั้งแต่เริ่มต้น รวมทั้งแก้ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้น แต่ต้องคำนึงว่าต้องให้การช่วยเหลือโดยให้เขาสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง นอกจากนั้นแล้ว ผู้ให้คำปรึกษาจะต้องพัฒนาครอบครัวให้มีความรู้ ทักษะปฏิบัติการและประสบการณ์ที่จะช่วยเด็กพิการให้ก้าวสู่วัยผู้ใหญ่ได้อย่างประสบผลสำเร็จ รวมถึงให้เวลาผู้เกี่ยวข้องในการทำงานร่วมกัน ฝึกอบรมให้ความรู้แก่ชุมชนด้านกฎหมาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจ และสามารถช่วยเหลือเด็กพิการในชุมชนได้อย่างถูกต้อง รวมถึงเข้าใจในคุณลักษณะหรือลักษณะต่างๆของเด็กพิเศษ สนับสนุนให้เด็กพิการมีโอกาสตัดสินใจด้วยตนเอง พัฒนาทักษะที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต ของเขา เชื่อมโยงแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลกับแผนการเชื่อมต่อทางการศึกษาอย่างจริงจังให้เด็กพิการประสบความสำเร็จต่อการดำเนินชีวิตในอนาคต เมื่อผู้ให้คำปรึกษารับรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองอย่างดีแล้ว ในกระบวนการให้คำปรึกษา ผู้ให้การปรึกษาต้องเอื้ออำนวยให้ผู้รับบริการได้เข้าถึงปัญหา รับรู้ศักยภาพที่แท้จริงของตนเอง เรียนรู้จัดการแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง รวมถึงการเอื้ออำนวยให้ผู้รับการปรึกษาได้เรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าปัญหาสิ่งรบกวนใจยังไม่ได้รับการแก้ไข โดยกระบวนการให้คำปรึกษาประกอบด้วย ห้า ขั้นตอน หนึ่ง การสร้างสัมพันธภาพ สอง การสำรวจปัญหา สาม การเข้าใจปัญหา สี่ การวางแผนแก้ปัญหา และ ห้า การยุติการให้คำปรึกษา ซึ่งในขั้นการสร้างความสัมพันธภาพการให้คำปรึกษานั้นเป็นขั้นตอนที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง เทคนิคในการสร้างสัมพันธภาพ ทักทายด้วยท่าทีที่เป็นมิตร แนะนำตัวด้วยท่าทีสุภาพ อบอุ่น แสดงให้ถึงความเต็มใจ จริงใจ พร้อมช่วยเหลือ มีทัศนคติที่ดีต่อผู้รับบริการ สังเกต และมีความไวต่อการแสดงออก รวมถึงการสนทนาต้องตรงประเด็น คำถามชัดเจน และควรเป็นคำถามปลายเปิด เช่น อะไร อย่างไร เพราะอะไร ทำไมมีปัญหา อะไร ไม่ควรที่จะใช้คำถามที่เป็นการชี้นำนะคะ เนื่องจากถ้าเราเป็นคำถามที่มีการชี้นำ เขาอาจจะคล้อยตามคำถามเรา หรือคล้อยตามในสิ่งที่เราแนะนำให้ ดังนั้น ในการถามคำถามควรให้เขาพิจารณา หรือคิดวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงตามที่เขาได้ประสบพบเจอมานะคะ หลักการในการให้คำปรึกษา หนึ่ง เคารพในการตัดสินใจ สอง ชี้ให้เห็นข้อดีข้อเสียเพื่อเลือกหรือหาแนวทางในการแก้ไข สาม สะท้อนให้ผู้รับคำปรึกษาตระหนักความรู้สึกของตนเอง โดยใช้คำพูดหรือข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อให้เขาได้ตระหนักถึงความรู้สึกตนเองว่าขณะนี้เขารู้สึกอย่างไร สี่ ให้ผู้รับคำปรึกษาเป็นผู้แก้ปัญหาหรือตัดสินใจด้วยตนเอง เทคนิคในการให้คำปรึกษา หนึ่ง รับฟังปัญหาอย่างเข้าอกเข้าใจ สอง การใช้คำถามปลายเปิดเพื่อให้ผู้รับคำปรึกษาแสดงความคิดได้อย่างอิสระ สาม การทวนคำพูดเพื่อให้ผู้รับการปรึกษาได้รับฟังและไตร่ตรองคำพูดของตนเอง สี่ การเงียบเพื่อเป็นการให้ผู้รับการปรึกษาได้มีเวลาคิดในสิ่งที่ได้พูดออกมาและคิดในสิ่งที่จะพูดต่อไป ห้า การสะท้อนความรู้สึก เพื่อให้ผู้รับการปรึกษาได้ทราบถึงความรู้สึกของตนเอง อาจสะท้อนโดยใช้คำพูดที่แสดงความรู้สึกจากเนื้อความที่ผู้รับการปรึกษาได้พูดมาแล้ว เช่น คุณรู้สึกว่า ซึ่งในกระบวนการครั้งนี้ ผู้ให้คำปรึกษาจะต้องสังเกตลักษณะท่าทาง สีหน้าการแสดงออกของผู้รับการปรึกษา นั่นก็คือผู้ปกครองนั่นเอง หก การสรุปความ เป็นการสรุปคำพูดของผู้รับการปรึกษาให้สั้นลง เป็นการให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้รับคำปรึกษา เจ็ด การยกตัวอย่าง เป็นการยกตัวอย่างประสบการณ์ของตนเองหรือผู้อื่นเพื่อให้ผู้รับคำปรึกษารู้สึกว่าปัญหาที่ตนพบนั้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้ และผู้อื่นก็เคยประสบมาเช่นกัน แปด การสนับสนุนเป็นการพูดให้กำลังใจแก่ผู้รับคำปรึกษาและเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ผู้รับคำปรึกษาได้ทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เช่น สิ่งที่คุณทำนั้นนับว่าเป็นการเสียสละอย่างมาก หรือ ความหมายของการประสานงาน การประสานงานคือการที่บุคคลหรือหน่วยงานในองค์การทำงานร่วมกับบุคคลและหน่วยงานอื่นเพื่อให้บรรลุจุดมุ่งหมายร่วมกัน มีลักษณะเป็นกระบวนการที่กระทำต่อเนื่องสอดคล้องกันไปเพื่อให้งานสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ วัตถุประสงค์ของการประสานงาน หนึ่ง เพื่อแจ้งให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทราบ สอง เพื่อรักษาไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดี สาม เพื่อขอคำยินยอมหรือความเห็นชอบ สี่ เพื่อขอความช่วยเหลือ ห้า เพื่อขจัดข้อขัดแย้งที่อาจมีขึ้น หก เพื่อให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย และ เจ็ด เพื่อให้งานมีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดไว้ ประโยชน์ของการประสานงาน หนึ่ง ช่วยให้การทำงานบรรลุเป้าหมายได้อย่างราบรื่น รวดเร็ว สอง ช่วยประหยัดเวลาและทรัพยากรในการปฏิบัติงาน สาม ช่วยให้ทุกฝ่ายเข้าใจถึงนโยบายและวัตถุประสงค์ขององค์การ สี่ ช่วยสร้างความสามัคคีและความเข้าใจในหมู่คณะ ห้า เสริมสร้างขวัญและกำลังใจของผู้ปฏิบัติงาน หก ลดอันตรายจากการทำงานให้น้อยลง เจ็ด ช่วยลดข้อขัดแย้งในการทำงาน แปด ช่วยให้ปฏิบัติงานเป็นหมู่คณะ และเพิ่มผลสำเร็จของงาน เก้า ช่วยเกิดความคิดใหม่ๆ และปรับปรุงอยู่เสมอ สิบ ป้องกันการทำงานซ้ำซ้อน สิบเอ็ด การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เทคนิคในการประสานงาน กำหนดเป้าหมายในการประสานงานให้ชัดเจน เตรียมข้อมูลที่จะใช้ในการประสานงานให้ครบถ้วนครอบคลุม ศึกษาข้อมูลของบุคคลหรือหน่วยงานที่จะประสานงานด้วย วางแผนการประสานงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายและระยะเวลา เตรียมตนเองให้พร้อมตามกาลเทศะ เช่น การแต่งกาย การใช้ภาษาพูดที่เหมาะสมกับบุคคลที่จะประสานงานด้วย เคารพและให้เกียรติผู้ที่ประสานงานด้วย รวมทั้งเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ประเมินผลการสื่อสารและประสานงานทุกครั้ง ปรับปรุงและพัฒนาแนวทางการประสานงานจากผลการประเมินทุกครั้ง